เป็นการทำร้านไทยที่แบบ ยังไงก็ไม่ผอม คนนั้นเป็นเชฟ เจอาร์มน้องไมค์คนสวย ทำกับข้าวให้กินโอ้ยเจน่ารักอ่ะ โดยเจเจ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
อยู่ไทยฉันเป็นคุณนายใช่ไหมอยู่นี่ฉันก็มาเสิร์ฟ แบบนี้เลย อันนี้ชุดทำงานเหรอ เออ
ก่อนไหม
พี่เอ๋
ออกมาสวยๆ
เจ เจเจของหนู
แล้วมันก็จะลงไปในจานฉัน
อีโน
ถ่ายก่อนเลยเอาถ่ายก่อนเร็ว แกเอาให้ฉันรอดแทงกินให้ได้นะ
วันนี้ยุ่งมากนะคะทุกคนใจเย็นๆนะคะ คือแบบมีหลายอย่างมากที่ต้องเสิร์ฟนะคะอย่าคิดว่ามันง่ายนะมันแบบหลายอย่างจริงทำงานร้านอาหารไม่ง่ายแบบเยอะ
โอ้ย Honest นี่นะถ้าไอแต่มันหา Teeth is small cannabis.
กิจกรรมหลังเลิกงานทำอะไรอ่ะ
หอย ผงชูรส20 ช้อน
จากอะไรนะ
คือเอาจริงๆนะพี่ติดูดิพี่แต่แบบมาเหมือนแบบกูนั่งพอเพอร์วันนี้เหมือนนั่งแบบ
คนรับใช้
คนละแท้
อีนี่คนรับใช้นะคะคุณแม่ขาอีนี่คนรับใช้ค่ะ
<laughs> คุณแม่ค่ะ
ไปด่านเกวียน
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่หนูน่าจะอายุเท่าพี่
ไม่ต้องห่วงคุณลูกนะคะคุณแม่เดี๋ยวหนูดูแลให้
เสร็จสิ้นภารกิจนะคะเลิกงานแล้วคือดึกมากตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำร้านไทยเนี่ยมันได้อะไรการทำร้านไทยอย่างแรกคือมันฝึกความอดทนมากๆค่ะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ รับบริการมาตลอดใช่ไหมแล้วพอเรามาเป็นคนให้บริการอ่ะเราจะรู้ว่าความอดทนอ่ะมันมีสูงมาก be friendly แล้วก็ที่สำคัญปรับตัวได้ตลอดนะคะมันไม่มีอะไรตายตัวค่ะมันฝึกการแก้ปัญหาได้อย่างดีเลยนะคะงานบริการ ก็ได้เงินค่ะ อะไร อันนี้คือ point หลักใช่ไหมกินอาหารไทยฟรีค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆเลยที่แบบเราอยากมาทำงานร้านไทยตอนแรกนะคะ เพราะว่าเราทำอาหารไม่เป็น กินแบบกินคลีนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การสมัครงานร้านไทยใช่ไหมคะ ก็ ง่ายมาก เดินเข้าไปในร้านเลย พอเดินเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บใช่ปะ ก็บอกเขาเลยค่ะว่าแบบพี่คะหนูทำอะไรได้บ้าง หนูล้างจานได้ไหมหนูอะไรเงี้ย คือขอให้ quote ของการทำงานร้านไทยว่าแบบ ขัดกระไดใช้โถส้วม ฉันทำทุกอย่างบนโลกใบนี้อะค่ะ ตั้งแต่เสิร์ฟทำความสะอาดอะไรเงี้ย คือมันอาจจะเป็นงานแบบเล็กน้อยหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า คือมันคือ survival skill มาก โอ้ทำทุกอย่างจริงๆ โอ้แล้ววันนี้เด็ดสุดดีใจมากได้ทิป11 ปอนด์ อันนี้คือหารกันแล้วนะคะ ปกติเราจะหารกันทั้งหมดในครัวอย่างเช่น ในครัวมี7คน เราจะเอายอดทิปรวมทั้งหมดอะไรเงี้ยมาหาร นอกจากงานร้านไทยแบบเราเคยทำงานอย่างอื่นไหมเคยค่ะ เคยไปเช็คสต็อกของบริษัท Orange Company นะคะ ก็คือไปเช็คสต็อกตามร้าน Poundland Sainsbury หรือว่าเป็นร้านที่แบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตอะคือไปนับสต็อกมาหมดแล้ว นั่งรถไป 4 ชั่วโมง เพื่อไปนับสต็อก 10 ชั่วโมงค่ะ อันนั้นก็ได้ค่าแรงดีมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ไหว แล้วก็จะมีอีก job หนึ่งที่แตงกวาทำนะคะ ก็คือเป็น Student Ambassador ของมหาลัย แนะนำอะค่ะ แนะนำมหาลัยว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่หยุดพักเลยนะ นี่ยังไปสมัครงานเพิ่มอีก ไปรับงาน part time สารพัดมาก คือชอบ เป็นคนชอบอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้ วันนี้ใช่ว่าทำตั้งแต่ 11 โมงอะค่ะ ร้านหนึ่งนี่ร้าน Ant Kitchen แล้วก็ทำที่ไทยเฮาส์นะคะ ก็ตั้งแต่5โมงครึ่งจนถึง5ทุ่มครึ่งคือเหนื่อยมาก แต่ก็แบบก็ทำเอาประสบการณ์แล้วก็แบบเอาฮาด้วยอะค่ะอย่างที่ทุกคนเห็น คือทำร้านไทยมันก็ดี แต่มันก็เหนื่อย เออคือแบบคือพ่อกับแม่ก็สงสัยว่าแบบเอ้ยร้อนเงินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไว้ยังไงก็ <laughs> เดี๋ยวจะพาหาเงินอีกนะคะ แตงกวาพาทำพาทำร้านไทย พาเหนื่อย พาหาเงิน สวัสดีค่ะ หลังจากที่ฉันเป็นนางแจ๋วมาทั้งวันมันก็ต้องไปนะคะ ขอกลับไปใช้ชีวิตตามปกติของตัวเองเนาะหลังจากที่ไปขัดกระไดชัยโถส้วมเสิร์ฟอาหารแบบปังมากตอนนี้